สวัสดีค่ะวันนี้พี่พิมพ์กับน้องพีครวบรวมเงิน
สวัสดีค่ะ
จากกระปุกออมสินเพื่อจะไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะเนี่ยเรามานับเงินกันก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะประเภทเหรียญของมันเลยนะคะ
พี่พิมพ์เก็บเงินได้เจ็ดร้อยหกสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ
น้องพีคเก็บเงินได้หกร้อยแปดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ
ขอป๊าป๊าเก็บเงินได้ สามพันห้าร้อย บาท แบ่งพี่พิมพ์กับน้องพีคคนละครึ่งนะคะ
พี่น้ำเงินเสร็จแล้วนะคะ น้องพีคได้สองพันสี่ร้อยสามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ
ของหนูของพี่พิมพ์ได้ สองพันห้าร้อยสิบสี่ บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ เราจะเอาไปฝากที่ธนาคารออมสินกันนะคะ ไปเลย เอกสารที่ใช้เปิดบัญชีก็จะมีทะเบียนบ้านแล้วก็มีสูติบัตรแล้วก็มีบัตรประชาชนของมาม่านะคะ พี่พิมพ์ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินสาขาเดอะคริสตัล ราชพฤกษ์นะคะ ตอนนี้พี่พิมพ์กับน้องพีคเปิดบัญชีเสร็จแล้วเนี่ยคะ นี่ค่ะ และต่อไปพี่พิมพ์กับน้องพีคจะเก็บตังค์ทุกวันเพื่อ เป็นทุนการศึกษาตอนโตนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เพื่อนๆต้องออมเงินด้วยนะคะ จะได้มีเงินเรียนหนังสือค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ทูพี
กดแชร์กด subscribe ให้ชู
Variety ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ